นี่นะครับ ลูกค้าที่เขาพระนครนายก ให้ช่างเข้ามาเช็คนะครับ ติดตั้งไปตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ ก็2 ปีละ ไฟมันหายไปได้ยังไง มาดูได้เลยครับ หนูกัดเวอร์เลยครับ ทำรังเรียบร้อย ชาร์จแบตไม่เข้าไม่ได้หมายความว่าแบตเตอรี่เสียนะครับ ไม่ได้หมายความว่าแผงเสียนะครับ มันมีตัวการครับ นี่ครับ เป็นหนูนานะครับ เอาปลาเอาไก่ให้มันกินไม่กินนะครับ ต้องดักด้วยผลไม้นะครับ อยู่ในนครนายกและพื้นที่ใกล้เคียงติดต่อได้นะครับ ช่างเกียรติโซลาร์เซลล์นครนายกนะครับ ดูผลงานน้องหนูนะครับ แบบนี้จะเป็นหนูนานะครับ แผงช็อตกัน ปัญหาหนูเป็นอะไรที่แบบ น่ารำคาญมากครับ กัดทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้เป็นแผงที่แปลงนะครับ แปลง24เป็นระบบ12โวลต์นะครับ นี่ดูสภาพนะครับ ราชบุรีก็เจอหนู นครนายกก็เจอหนูอีก ไปตราดก็เจอหนูนะครับ ตามมาจากราชบุรี เรื่องขำที่ไม่ขำนะครับ กัดรถไป3คันรวด พูดไม่ออกเลยทีเดียว ลูกค้าในนครนายก จังหวัดใกล้เคียงติดต่อได้นะครับ โซลาร์เซลล์นครนายกนะครับ by ช่างเกียรติร้าน Easy Power 0864642149 นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าจากกรุงเทพนะครับ อพยพหนีโควิดกันมานะครับ มาซื้อที่ซื้อทางอยู่นครนายกแถวเขาพระนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เขาล้อมรอบนะครับ เห็นไหมครับ เขาล้อมรอบ อากาศดีมากครับ สนใจที่ทางแถวนี้สอบถามได้นะครับ 1.5 ล้านเป็นต้นไปนะครับ ราคากระโดดเยอะมาก โอเค สนใจโซลาร์เซลล์สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ